สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่เนาะซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ แยกหนึ่งนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด จี ตัวท็อปเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้สีขาวนะครับ เป็นแคปโฟร์นะครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ เป็นรถรุ่นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ Toyota Revo สองจุดแปด จี Auto นะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของคันนี้นะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำสลับน้ำตาลนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ดวงใหญ่ๆเลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ นี่นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นไฟ multi reflector อยู่ด้านในนะครับ มีไฟ Daytime ด้านบนนะครับ โคมไฟใหญ่ๆ ใสๆ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ตรงด้านล่างคันนี้นะ มีมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมที่ครอบโครเมียมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับ จะมีไฟตัดหมอกฝังมาให้นะ ตัวกระจังหน้าใหญ่ๆเลยครับ สไตล์รีโว่หน้าหล่อนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ สลับสีน้ำตาลนะ สลับสีเทานะครับ เป็นดำเงา กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับ Toyota Revo นะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ สี่เก้าแปดแปด นะครับ สีขาวคันนี้นะ ไฟหน้าซ้ายขวานะครับ ใช้งานสมบูรณ์นะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นชุดแต่งของทอมนะครับ ที โอ ที โอ เอ็ม นะครับ เป็นชุดแต่งของสำนักทอมนะครับ ไฟหน้าด้านขวานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เช่นกันนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกเช่นกันนะ ตัวรถเป็นสีขาวรอบคันนะครับ สีเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีชนนะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราจะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้มาพร้อมล้อสีดำนะครับ สวยๆดูๆแบบนี้เลย รถสีขาวแม็กสีดำนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะครับ พร้อมบันไดด้านข้างนะครับ สุดหรู สวยๆแบบนี้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยหล่อครบจบที่เดียวนะครับ นี่นะครับ โลโก้ สองจุดแปด โลโก้ไฮลักซ์ต่างๆนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวฝังมาด้านในพร้อมกันสาดประตูนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์ประมาณ หกสิบ นะครับ ตรงชายบันไดด้านข้างอันนี้แท้เดิมศูนย์โรงงานนะครับ ส่วนตรงที่คาดขอบประตูอันนี้นะครับ ลูกค้าเก่าไปแต่งเพิ่มมานะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะที่ผมแจ้งไปนะครับ แปะขอบประตูนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ สีขาวสลับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมติดอันนี้มาด้วยนะครับ กันกระแทกนะครับ เวลาเราเปิดประตูออกไปด้านนอกนะ บางทีอาจจะไปโดนรถคนอื่นหรือว่าจอดในที่แคบอะไรแบบนี้นะครับ สามารถซับเสียงได้ส่วนหนึ่งนะครับ ตรงข้างในนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ คาดด้วยสีเทานะครับ ส่วนตรงมือเปิดปรับกระจกไฟฟ้าตรงนี้เป็นเคปล่าสีแดงนะ อ่า เป็นเคปล่าสีแดงนะครับ เป็นกระจกออโต้นะครับ บานหน้าที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าแบบเป็นนวลนะ อันนี้เป็นที่ปรับเลนกระจกนะครับ ตรงนี้ปรับพับกระจกต่างๆนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมขายเลยคันนี้นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานนะครับ ตรงช่องแอร์นะครับ จะครอบด้วยเคปล่านะครับ ต้องดูใกล้ๆนะ เพราะดูไกลๆจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นะ เป็นลายเคปล่าสีแดงนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หนังสามก้านนะครับ ครบๆแบบนี้เลย เป็นเกียร์อัตโนมัติ สองจุดแปด นะครับ กำลังเหลือๆนะ ผมบอกเลยเป็นเกียร์ออโต้ที่แรงมากนะครับ สำหรับ Toyota Revo นะครับ แรง torque เขาเยอะมากนะครับ ถ้าเวลาขับ มันจะมีโหมดให้เล่นสองโหมดนะครับ จะมีโหมดสปอร์ตกับโหมด Eco นะครับ เป็น Power Mode นะ นี่นะครับ เป็นพวงมาลัย พวงมาลัยแท้หนังสามก้านเลยนะครับ ขออภัยครับ ตรงนี้ก็หุ้มมา สงสัยเจ้าของเก่าน่าจะชอบสีแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นที่ปรับระบบต่างๆนะครับ สั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์อะไรต่างๆได้เลย เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ สองจุดแปด จี นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มนะครับ ผมมองว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ขับสบายเกียร์ออโต้ขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ตัววิทยุตรงกลางตรงนี้เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ จะมีเมมมาให้ตรงนี้นะ เป็นมี navigator ในตัวนะครับ ส่วนตรงแอร์นะครับ เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ สามารถขึ้นมาปุ๊บกดปุ่มออโต้ปุ่มเดียวจบเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ข้างล่างมีตัวนี้นะครับ เป็น power outlet สองฝั่งนะ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้านล่างนะครับ ตัวเกียร์นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์อัตโนมัติ มีโหมดให้ให้เลือกสองโหมดนะครับ อันนี้โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเราขับปกติมันก็จะมีเข้าโหมด Eco เองบ้างนะครับ แต่ถ้าเราในเวลาเร่งด่วนต้องการเร่งแซงให้ติดเท้าเราก็เปลี่ยนมาเป็น power mode ได้เลยนะครับ คันเร่งจะตึงขึ้นมาก ขณะขับขี่เวลาเราแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็ดึงเลยครับ แล้วยิ่งเป็นเครื่อง สองจุดแปด นี้ดึงแรงมากๆนะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ แรงบิด torque หนักมากๆนะครับสำหรับ Toyota Revo นะ นี่นะครับ เบาะหนังครับ เบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะพับปรับไฟฟ้าเลยนะครับ ใช้งานปกติสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดคุ้มครับ ราคาคันนี้นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับ รถสี่ประตูนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่สนใจออกรถนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ หรือจะโทรปรึกษาก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แผงประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับด้านหน้านะครับ มีลายเคฟลาร์สีแดงเหมือนเดิมเนาะ ดูดูจากด้านนอกนะครับ ยืนอยู่ห้องโดยสารต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด จี ตัวท็อปสุดนะครับ ออปชั่นเต็มนะครับ เป็นเป็นออโต้หมดทุกอย่างนะครับ เกียร์ กระจก โหมดลูกเล่นต่างๆนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ ตัวเบาะฟูๆครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ คันนี้นะ มีคันเดียวนะครับ เพราะว่าคันนี้แต่งเยอะมากๆนะครับ คันนี้มีแอร์ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็รถสี่ประตูสมัยใหม่นะ สมัยปัจจุบันเนี่ยจะมีช่องแอร์นะครับ ด้านหลังให้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ขณะเราขับทางไกลนะครับ ด้านหลังแอร์ไม่ถึงแล้วก็มีแอร์ตรงนี้ให้นะครับ คันนี้ลูกเล่นเยอะนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ กระจกบานหลังนะครับ มีไล่ฝ้านะครับ ฟิล์มเบอร์แปดสิบนะครับ มีแม็กไลเนอร์ของศูนย์นะครับ Toyota เลยนะ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ร่องรอยไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะครับ สองจุดแปด จี นะครับ ดูแม็กนะครับ สีดำสวยๆ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ โคมใสๆ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ขออภัยที่ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบนิดนึงนะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ สวยๆ อย่างนี้เลย โลโก้ครบๆ Hilux G นะครับ Hilux Revo สวยๆ ทะเบียนสวยๆ นะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังครับ มาพร้อมระบบ Navigator นำทางด้วยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ สีขาวนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของชุดแต่งเขานะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ว่าทอมนะฮะ โลโก้ใหม่ๆ อย่างนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ ไฟท้ายใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ ท่านใดสนใจนะครับ จองรถไปก่อนได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะครับ อนุมัติปุ๊บคืนเงินจองทันทีนะครับ นี่มีกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นรถใช้งานครับ เครื่อง สองจุดแปด นี่กำลังเหลือๆนะครับ จะวิ่งทางไกลนะครับ ยาวๆได้นะครับ วิ่งในเมืองได้สบาย เพราะว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ไม่เมื่อยขานะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มองจากด้านหลังนี่สวยมากๆนะครับ ชายบันไดแบบเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะครับ แล้วก็ที่คาดประตูเป็นชุดแต่งของทอมโดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเก่าแต่งไว้ได้ลงตัวมากๆนะครับ ตัวมือจับตรงนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ รถอยู่ในสภาพสวยมากๆนะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ รถมือเดียวนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้เพิ่มความโดดเด่นนะครับ เวลาเปิดมันก็จะมองเห็นเนาะ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องของเจ้า Toyota Revo สองจุดแปด นะครับ ตัว G คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าใหม่ๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆแท้โรงงานนะครับ ของเหลวต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย เราถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ Toyota Revo นะครับ เกียร์ออโต้นะ ผมบอกเลยมีไม่กี่คันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ เสนอขายอยู่ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจออกรถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ จะเป็นรถเล็กรถใหญ่เราก็มีหมดนะครับ รถกระบะ รถครอบครัว รถเก๋งเล็ก เก๋งใหญ่ เกียร์แมนนวล เกียร์ออโต้นะครับ Fortuner มิว เอ็กซ์ อะไรเรามีหมดนะครับ เดี๋ยวพอจบตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะถ่ายโครงสร้างบริษัทให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ซูมให้ดูหัวน็อตก่อนนะครับ ว่าน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ รถคันนี้นะ โลโก้ Toyota ที่ฝากระโปรงยังอยู่นะครับ เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะครับ ปั๊มเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันเบรกต่างๆนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ดูนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แคตตาลิกเดิมแท้เดิมโรงงานนะครับ คานหน้าซ้ายขวาอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบบแห้งนะครับ เป็นแบบแห้งแล้วนะครับ ก็ป้องกันเรื่องเรื่องการรั่วซึมนะครับ ของแบตเตอรี่เช่นกันนะครับ ป้องกันน้ำกัดลงไปกัดกร่อนสายไฟนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ซ้ายขวานะครับ บอกแล้วว่ารถที่นี่แท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมหนักนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ใสๆ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย รอยมาร์กต่างๆ โรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ผมเข้าใจแหละว่าบางทีลูกค้าไม่ได้เห็นรถคันจริงนะครับ ก็คือก็ไม่กล้าตัดสินใจแต่ผมเรียนแจ้งตรงนี้เลยเพราะว่ารถที่เนี่ยเขารับประกันทุกคันนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะครับ กับสีตัวถังไม่มีนะครับ สามารถเอาเลขเพจนะครับ ตรงนี้นะไปเช็คได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเลขเพจอยู่นะครับ เช็คศูนย์ได้เลยว่ารถคันนี้เช็คระยะมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ โลโก้มอกต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าคันนี้นะคุ้มมากๆนะครับ Toyota Revo นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี ตัวท็อปนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจออกรถติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ หรือจะ walk in เข้ามาก็ได้นะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มินบุรีนะครับ บอกว่ามาหาเนสนะครับ ผมมีโปรโมชั่นให้ท่านมากมายเลยนะครับ ของแถมมากกว่า สองหมื่น นะ ถ้าคิดเป็นเม็ดเงินก็ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ของแถมที่ผมจะให้นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ ไม่น่าจะอยู่นานนะครับ แป๊บเดียวน่าจะไปลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ก็ผมฝาก Toyota Revo คันนี้ไว้หน่อยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกคันหนึ่งมานำเสนอในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ